โต๊ะทำงานกลุ่ม SKU 10170 ท็อปโต๊ะทำจากไม้ปาร์ติเคิล ปิดผิวเมลามีน มีความหนาแน่นสูง ป้องกันรอยขีดข่วน คัสตอมสีและลายไม้ได้มากกว่า 100 แบบ ปิดขอบเรียบเนียน เพื่อความสวยงาม ขาเหล็กดัดโค้งแบบพิเศษ เหล็กไส้พิเศษ ผลิตเองที่เดียวในไทย โค้งเรียว สวยงาม พาร์ติชันช่วยแบ่งพื้นที่ทำงานให้มีความเป็นส่วนตัวมากยิ่งขึ้น ช่องเก็บสายไฟ เพิ่มความสวยงามและเป็นระเบียบ มาพร้อมกับตู้เก็บของ เก็บได้ถึง 3 ชั้น โต๊ะทำงานกลุ่ม 6 ที่นั่งเซตนี้ สามารถคัสตอมที่นั่งได้ตั้งแต่ 1-6 ที่นั่ง ทำจากวัสดุคุณภาพดี ดีไซน์ style modern เรียบง่าย สวยงาม ตอบโจทย์สำนักงานได้ทุกขนาด